สวัสดีค่ะ อิงนะคะจากช่อง ingkykkm ค่ะ ก็คือวันนี้นะคะ เป็นวันแรกที่อิงเพิ่งสอบเสร็จเมื่อวานนะทุกคน ซึ่งอิงผ่านสัปดาห์ที่ยากลำบากมากนะคะ ดูจากใต้ตาวันนี้นะคะไหนๆก็เราจะสอบเสร็จแล้วนะคะ อิงจะลองทำคอนเทนต์ใหม่ๆบ้างว่าแบบเฮ้ยสอบเสร็จแล้วเนี่ยมีวิธีการในการที่จะแบบ recharge ยังไงบ้าง เพราะว่าที่หน้าเนี่ยอิงจะไปเที่ยวด้วยนะคะเราก็จะลองมาเปลี่ยนลุคกันขำๆวันนี้อิงจะย้อมผม อิงจะพาทุกคนไปต่อขนตา จะทำเล็บ แล้วก็จะพาไปดูร้านเสื้อผ้าที่สยามที่อิงซื้อประจำบอกเลยว่ามันเท่มาก อิงได้เอาทำเล็บออกไปแล้วนะคะ เนื่องจากไม่งั้นวันนี้มันจะยาวมากนะคะ ก็เลยไปทำเล็บมาเมื่อวานทุกคนดู มันสวยมาก ดูสิคะวันนี้พร้อมมาก เราจะเริ่ม agenda แรกก็คือการทำผม ซึ่งจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยอิงเคยย้อมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นการย้อมที่ร้านเมื่อประมาณปีที่แล้วมั้ง แต่ว่าวันนี้นะคะอิงจะลองมาย้อมเองที่บ้านเป็นครั้งแรก คืออิงก็ไม่แน่ใจขนาดนั้นว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องลองดูนะคะ เนื่องจากอาทิตย์หน้าจะไปเที่ยวอิงก็เลยอยากให้มันดูแบบมีความแตกต่าง ซึ่งวันนี้นะคะอิงจะย้อมด้วยการใช้อันนี้นะคะ นี่คือ product ที่อิงได้มานะคะ มันคือ Garnier Natural ทุกคน ซึ่งอิงเลือกมาเป็นสีน้ำตาลประกายทองนะคะ เบอร์ 7.3 ก็มี 3 ซอง แต่ว่าผมอิงสั้นมาก เปลี่ยนลุคโนหนึ่งก็คืออิงไปตัดผมมาทุกคน คือเป็นการตัดที่น่าจะแบบสั้นที่สุดในชีวิตแล้วถ้าไม่นับตอนอนุบาล ซึ่งสิ่งนี้นะคะซองละ 59 บาทเท่านั้นทุกคนถูกมาก จะบอกว่าใช้ 2 ซองก็คือ 120 บาท แล้วเขาบอกว่ามันมีน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ 3 ชนิดด้วยนะคะ ก็คืออะโวคาโด olive แล้วก็อัลมอนด์ค่ะ พร้อมปะ พร้อมปะ เฮ้ย ไม่เคยย้อมผมเองเลยมันยากปะเดี๋ยวขอศึกษาแป๊บนึงนะคะ ไม่เคยฟอกผมมาก่อนนะคะ เดี๋ยวดูว่าสีพื้นประมาณเนี้ยจะออกมาน้ำตาลประกายทองจะออกมาหน้าตาประมาณไหน อุปกรณ์พร้อม กลิ่นก็คือได้อยู่นะคะทุกคน มันไม่ได้แบบ chemical มากขนาดนั้น เป็น feel แบบครีมนวด เราจะมาลงกันฮะ It's gonna work right? เสร็จแล้วนะคะ อิงคิดว่าน่าจะทั่วได้แค่นี้ ก็เดี๋ยวจะรอ 30 นาทีนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไง
A few moments later.
ทาดา มาแล้วนะคะทุกคนก็คือ เป็นไง ด้วยการย้อมแบบถึงแม้ว่ามันจะงูงูปลาปลาของอิงนะคะ แต่ว่ามันก็อ่อนลงประมาณนึงเลยนะคะ แล้วก็เท่ากันด้วยนะทุกคนเห็นปะ เฮ้ย สีมันได้เลยนะคะ แล้วอิงรู้สึกว่าหน้ามีความแบบฝรั่งมากขึ้นนะทุกคน เฮ้ย เลิศ แต่คือตอนนี้นะคะ อิงมีนัดต่อขนตานะคะ แล้วสายมากแล้วขอตัวไปต่อขนตาแป๊บนึงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าแบบออกแดดแล้วมันสวยขนาดไหน เบื้องต้นคือประมาณนี้นะคะ สวยมาก ชอบเลย ต่อขนตาเสร็จแล้วครับทุกคน เห็นหน้าอีกไหม เงียบ ต่ออยู่ทรงเดียวนะคะทุกวันนี้ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะอิงจะไปสิจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ อุ้ยเสียงดังมากวันนี้ได้กล้องใหม่มา ซึ่งก็คือกล้องที่ใช้อยู่ตอนนี้ เป็นไง ดูแบบ ดูนิ่งไหม
คือแบบ express
นิ่งปะ เฮ้ย ต้องอวดสีผมตอนออกแดดก่อน เดี๋ยวทุกคนดู เห็นปะมันจะแบบมีความอ่อนลงนิดนึง อยากจะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าปกติเนี่ย เราแบบไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหนบ้างเราจะมาซื้อเสื้อผ้าให้น้องชายสุดที่รัก เงียบ ว้าว ไปกันต่อนะครับ Let's go to the next นี่ในแว่นนะทุกคนเป็นไง Blue Elephant นะคะน่ารักปะ กลับมาแล้วนะคะทุกคนก็คือเรียกว่า Saturday well spent สุดๆ คืออิงใส่แว่นใหม่ที่ได้มาคือเห่อะมาก จะเห็นว่าแบบสีผมพอยิ่งโดนแดดมันก็คือถูกต้องมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมา unbox ดีกว่า ซึ่งมันเป็นแบบมือสองเกือบทั้งหมดเลย ตัวแรกคือน่ารักมาก จ้า จะบอกว่าใส่กับแว่นอันนี้ อีกอันนึงนะคะที่อิงซื้อมาก็คือ กระโปรงลายสก๊อต น่ารักมาก ตรงนี้นะคะจะเป็นกระดุมแบบนี้แล้วก็ซิป แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คืออันนี้ เสื้อประมาณนี้นะคะ แต่คือ สีผมถูกต้องมากทุกคน Help ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคร่าวๆที่อิงซื้อมาในวันนี้เนาะแต่ว่าก่อนจากกันเนี่ยอิงจะมารีวิว thoughts on this thing อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากได้ออกไปลองใช้ชีวิตท่ามกลางแสงแดดด้วยผมนี้นะคะ มาแล้ว1วันเต็มๆ จะบอกว่าอย่างแรกที่ชอบมากๆ คือมันทำง่ายมากคนคืออิงไม่เคยทำผมเองที่บ้านมาก่อน แล้วก็ละเลงไปมั่วๆประมาณนึง แต่ว่ามันก็ออกมาค่อนข้างที่จะเสมอกันอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็นอกจากสีนี้เนี่ยเขามีสีให้เลือกเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบเอาเป็นว่าอยู่บ้านว่างๆอยากจะลองลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคดูอยากอยู่ดีอยากหัวสีแดงอะไรเงี้ยก็สามารถเดินไปหยิบมาลองทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะซองละแค่ 59 บาทเท่านั้นทุกคนมันถูกมากถ้าเกิดว่าผมยาวหน่อยอาจจะใช้สัก 3-4 ซอง ซึ่งก็ยังถูกอยู่ดีประมาณแบบไม่เกิน 200อะเอาเงี้ยแล้วแบบตอนล้างออกมาคือผมก็คือจะนุ่มเหมือนใส่ครีมนวดเลยนะคะรวมๆแล้วก็คืออิงชอบมากทุกคนแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หลังจากนี้อิงเบื่อสีนี้แล้วก็อาจจะลองไปหยิบสีอื่นๆของเขามาลองทำดูนะคะ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูกันนะคะ ใครว่างๆอย่าลืมไปลองซื้อ Garnier Color Naturals มาเล่นกันได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย